สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 29 พฤษภาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 33 34 36 37 39 นะคะ 70 71 73 74 75 76 79 นะ จับคู่ก็ 3 6 6 3 3 7 7 3 3 4 4 3 เนาะ 6 7 7 6 นะ 9 3 7 4 7 0 4 6 0 3 4 7 หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ เลขคู่เลขคี่ 460 462 468 466 เนาะ 371 375 377 379 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 4 กับ 7 6 กับ 9 4 6 7 นี่มาเหมือนกันเด้อทั้งเช้าทั้งบ่ายต่างกันแค่ 3 กับ 9 เนาะก็ 379 นะ 367 379 40 41 43 46 47 49 70 71 73 74 76 77 79 นะคะ 496 467 746 967 จับคู่ก็ 4774 6996 7997 460 462 468 นะคะ หรือจะ 640 642 648 เนาะ 379 ทางนี้ 7 กับ 9 นี้ก็ 3 กับ 7 เนาะ 379 679 436 จับหันเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ